สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของคนเกิดวันจันทร์ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินโชคลาภและก็สุขภาพนะครับ ส่วนดวงความรักเนี่ย ผมก็จะทำคลิปแยกต่างหากออกไปอีกทีหนึ่งนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ครบแล้วนะครับ เราเริ่มมาดูกันเลยนะ หน้าไพ่คนวันจันทร์ในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย ดูคุณอาจจะวางตัวให้มีความมั่นคงภูมิฐาน และสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวคุณเองมากระดับหนึ่งเลยนะครับ ในการที่จะเดินออกไปจากสิ่งเดิมๆ หรือมีการเดินทางไกลนะ เพื่อไปดำเนินการเริ่มต้นกับโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิต หรือเป็นสิ่งที่คุณคิดว่ามันจะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งเดิมๆของคุณเนี่ย ให้มันดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งจากหน้าไพ่ก็บอกว่าคุณน่ะไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งกับบริวาร หรือคนรอบข้างของคุณสักเท่าไหร่นะครับ พวกคุณก็ยังมีความรู้สึกที่ดีกันอยู่นะ การที่ต้องแยกออกจากกันตรงนี้มันเลยทำให้คุณไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่อ่ะ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยเขาก็มาเฝ้ารอคอยในการกลับมาของคุณอยู่เช่นกันนะครับ ในช่วงนี้ถึงแม้ว่าวิถีชีวิตของคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือต้องออกจากสิ่งเก่าๆเหล่านั้นมาแล้วก็ตามนะ แต่คุณก็ยังต้องการที่จะเก็บรักษาสิ่งดีๆ ที่เคยมีเอาไว้ต่อไปเหมือนเดิมนะครับ คุณจึงยังมีการติดต่อดำเนินการกับสิ่งเก่าๆ ควบคู่กับอะไรใหม่ๆ ในตอนนี้ไปด้วยกันอยู่นะ เพื่อที่มันจะได้เป็นหลักประกัน สร้างความมั่นใจระหว่างกันได้ว่าการแยกจากและความเหินห่างในตอนนี้ มันจะไม่ทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับสิ่งเหล่านั้นต้องมีปัญหาไปนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นคำแนะนำให้คุณเนี่ยต้องใช้ความพยายามให้มากขึ้นกว่าปกตินะ ในการควบคุมจัดการทั้งสิ่งใหม่ๆแล้วก็สิ่งเก่าๆอ่ะทำให้มันออกมาดีที่สุด ไม่ให้มีสิ่งไหนต้องเกิดปัญหาเสียหายกันขึ้นมาได้นะครับ อืม นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะ ทีนี้มาดูเรื่องการงานดูบ้าง หน้าไพ่เรื่องการงานเนี่ย มันก็มีคำเตือนขึ้นมานะครับว่าในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงคลาดเคลื่อน สิ่งที่เคยคาดหวังแล้วก็วางแผนตั้งใจเอาไว้เนี่ย มันจะไม่เป็นไปตามนั้นนะครับ แถมยังมีความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนรอบข้างด้วยทำให้คุณต้องมีความเข้มงวดในการควบคุมจัดการสิ่งต่างๆทางการงานให้มากขึ้นเป็นพิเศษอ่ะ เพื่อป้องกันปัญหาเหล่านี้หรือไม่ก็ไม่ทำให้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้มันรุนแรงบานปลายขึ้นมาได้นะครับ อืม ทีนี้มาดูอะไรขึ้นกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ไว้ยังไงบ้าง แม้หน้าไพ่สี่ใบนี้มันจะดูแย่ แต่ออราเคิลก็บอกว่าการพยายามลุกมาแก้ไขจัดการของคุณตรงนี้ มันก็จะช่วยให้คุณสามารถหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆไปได้ แล้วก็ได้รับสิ่งดีๆทางการงานกลับมา สมกับที่คุณตั้งใจเอาไว้ได้นะครับ อืม ทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างนะ ในเรื่องการเงินเนี่ยคุณก็มีเป้าหมายหรือว่าหนทางไอเดียใหม่ๆที่อยากไปเริ่มต้นทำกับมันอยู่นะครับซึ่งมันก็มีหนทางช่องทางที่ชัดเจนอยู่นะที่จะมีการพัฒนาเติบโตตรงจุดนั้นได้อะคุณจึงทุ่มเทกับมันอย่างเต็มที่ไงแล้วทีเนี้ยคุณก็ต้องมีการหยุดพักหยุดดำเนินการกับบางสิ่งบางอย่างที่เคยทำมาก่อนนะแต่สิบถ้วยก็บอกว่าตัวคุณก็ไม่ได้มีปัญหากับสิ่งที่หยุดไปตรงนั้นนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องพักเบรกกับสิ่งเก่าๆไปก่อนนะจะได้ไปทุ่มเทกับเป้าหมายใหม่ๆได้อย่างเต็มที่นะครับเนี่ยส่วนในเรื่องโชคลาภอะไพ่พระกับไพ่เดอะมูนบอกว่ามันอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะยิ่งถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือว่าเกี่ยวข้องกับการพนันต่างๆอ่ะมันอาจจะไม่เกิดผลดีกับคุณแล้วก็ต้องมาเครียดกังวลกับผลลัพธ์ที่มันไม่ได้ดังใจตรงนั้นได้นะครับอืมทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการย้ำเตือนไม่ให้คุณเนี่ยมีความประมาทแล้วก็ไม่สนใจที่จะพัฒนาปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นนะแล้วยิ่งถ้าหากว่าคุณต้องหยุดการดำเนินการกับบางสิ่งบางอย่างลงไปแล้วเนี่ยหากคุณปล่อยปละละเลยกับมันไปเลยอ่ะมันก็อาจจะทำให้คุณสูญเสีย skill เหล่านั้นแล้วก็สูญเสียรายได้ต่างๆเหล่านั้นไปโดยถาวรนะครับ หรือถ้าหากว่าคุณวันจันทร์เนี่ยต้องการรายได้เสริมแต่ยังไม่มีหนทางช่องทางใหม่ๆอ่ะมันก็ถึงเวลาแล้วนะที่คุณต้องมีการพัฒนาปรับปรุงตัวเองอ่ะมันจะได้ช่วยเรื่องการเงินที่ดีขึ้นของคุณได้นะครับ อืมทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่สุขภาพเนี่ยก็มีคำเตือนเรื่องความใจร้อนแล้วก็คิดทำสิ่งต่างๆด้วยความรวดเร็วมากเกินไปสักหน่อยหนึ่งของคุณนะครับเพราะมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหรือไม่ก็ไปมีปัญหาขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นได้อะเนี่ยก็ขอให้คุณระวังเรื่องการประมาทเลินเล่อและก็การทำตามใจตัวเองมากเกินไปสักหน่อยหนึ่งนะ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคนเกิดวันจันทร์นะครับพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการหาทางออกจากปัญหาต่างๆที่ลงตัวได้แล้วก็ดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ